สวัสดีครับผม อยู่กับผมพี่ต๊ะหกล้อซิ่งครับ วันนี้จะพามาดูน้องใหม่ทีมงานโชคลำไพครับ หรือว่าโชคลัดดา วันนี้ลงงานวันแรกครับ หลังจากที่เพิ่งไปถอยมานะพี่น้อง ถอยป้ายแดงมาเลย <laughs> นี่ ถอยป้ายแดงครับ เก่าใครใหม่เราครับพี่น้อง เอาขูดกระบะกันหน่อยสิ จัดมาใหม่รอเลยครับ ล้างทำความสะอาด ล้างทำความสะอาดเรียบร้อย ดูสะอาดสะอ้านขึ้นครับ แต่เล่นของใหญ่ครับพี่น้อง เมื่อก่อนใช้เป็น SK03 ครับ Mark II 60 มาดูความคล่องแคล่วของเขา เพิ่งไปจัดมาใหม่ๆเลยครับพี่น้อง เก่าแต่เก่านะพี่น้องเอ้ย ดูครับ ดูความคล่องตัวของเขา ถือว่าความเร็วใช้ได้ครับตักดิน สบายสบายพี่น้องแค่นี้ นี่เมื่อกี้รวมหน่อยครับ นี่ ไปจัดเสริมรอมาครับมีไฟมีกระจกนาซ่ามีตุ๊กตาพี่น้อง ขาดแต่แอร์ครับเห็นว่าตอนเย็นจะไป ตอนเย็นช่างจะมาทำแอร์ให้ครับ อาร์มเปลี่ยนมาใหม่ครับ เห็นไหมก็จะออกคนละสีครับ อาร์มนี้ใหม่นะครับเปลี่ยนอาร์มใหม่ น่าจะเป็นอาร์ม Mark T ครับหรือเปล่า Mark II Mark T อาร์มเหมือนกันไหม แต่อาร์มเปลี่ยนมาใหม่ครับ เล่นใหญ่ครับเครื่องเป็นเครื่อง6สูบนะพี่น้อง ดูความเร็วครับ ใช้ได้ครับขนาดนี้ อ๋อ เมื่อกี้ทรงออกคล้ายๆฮิตาชิครับพี่น้อง ฟิล์มสวยนะ มีรั่วซึมนิดหน่อยครับ ธรรมดาครับรถสภาพนี้แล้ว ดูครับดูครับ สีเดิมเก่านอกนะครับ เป็นเครื่อง6สูบครับ นี่ โอ้ย ตัวเดินแรงมากเลย เดิมนี่คนขับเคยขับแต่60ครับ เปลี่ยนขับคันใหญ่ขึ้นก็จะ ต้องทำความเข้าใจใหม่นิดนึงครับ อ๋อ ก็บอกบูมมียกบูมมีรั่วตัวหนึ่งครับแล้วก็ปลายอาร์มบอกเมื่อกี้รั่วตัวหนึ่ง นี่ครับ เสียงเครื่องนิ่มๆเลย โอ้ ยกแขนถ่ายทีเลยบ่ ยกถ่ายทีเลยบ่
มาหอดดิ่งลงเลย
<laughs> จวดขนาดพี่น้อง ไปล้างทำความสะอาดมาใหม่เจ้าเลยครับ ดูครับก็จะดูสะอาดสะอาดหน่อย ขัดสีชวีวันนะครับ เฟรมสวยครับ ไปเสริมไฟมาครับไฟหลังคา กระจกหน้าซ่า ตัวนี้น่าจะต้องใส่ใหม่นะ โอ้เป็นอะคริลิกเลย ฮะ อ๋อตอนเย็นเขาเอามาใส่ให้ตัวนี้ แล้วก็จัดการระบบแอร์ครับ ภายในล้างแล้วครับแต่จะมี control รั่วตรงนี้หน่อย control ตรงนี้รั่วเมื่อวานล้างอย่างเอี่ยมเลยนะ มีตรงนี้รั่วหน่อยครับ นิดนึงครับ ธรรมดา รถใส่งาน โอ้มีหยดนิดหน่อยครับ ต้องเก็บอีกนิดนึงครับ เสียงเครื่องมันบึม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  โอ้ มาอีกคันครับคันนี้รถบริษัทบ่นี่
นี่ละดังเดิมข่อย
แม่นบ่ เอารถผู้ใดมา แม่นสร้างเอ๋มาบ่ ห้วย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 คอยเด้อคอยเด้อ พอพอพอ
นี่มันจะมาหาเงินอีกเยอะ
ฮะ ผู้ใดอ่ะ
เลยเขาไปสวนเขาหรือมั้ง หรือแม่เขาไปสวนเขาบอก
แม่นรถผมตันทางเขาบ่
เดี๋ยว แม่นบ่
มาชมกันต่อครับ ตอนนี้ยังไม่มีเทรลเลอร์ครับ เดี๋ยวช่วงเย็นๆก็จะพาเสี่ยหกไปดูเทรลเลอร์ครับ เสียงเครื่องก็หึมมากเลย เห็นไหมครับ <coughs> ตามมาโดยร็อกกี้ครับ คันนี้เดิมเป็นหัวยาวนะครับฝาเทียน คันนี้เดิมเป็นหัวยาว ยางก้าวหรือเปล่า ดูครับ เดิมเป็นหัวยาวยางก้าวก็มาเปลี่ยน ช่วงล่างใหม่หรือเปล่า แต่คัสซียังสวยครับ วางหัวใหม่ ได้ร็อกกี้ขับเลย นี่ โอ้กระจกนาซาสงสัยจะใส่เยอะไปหน่อยครับ ขาสั่นหมดแล้ว แหมถ้ามีแอร์นี่หล่อเลยครับปิดเกตประตู ลองขับดูแล้วครับก็เร็วอยู่ วางเป็นเครื่อง6สูบนะครับคันนี้แต่ไม่รู้ว่า อัตราการสิ้นเปลืองพลังงานดีเซลนี่ไม่รู้ยังไงนะพี่น้อง วันนี้เป็นวันแรกครับที่ลงงาน สำหรับเจ้า SK045 Mark II คันนี้นะครับ ดูครับดูการทำงานจะได้ไหมผมว่าโอเคอยู่นะ ความเร็วเนี่ยแจ่มเลย เคยขับแต่เล็กๆมาขับ120นี่โอ้ ต่างกันเยอะครับ สำหรับคนขับเดิมนะครับ แล้วถ้าขับ120แล้วไปขับ200ก็จะต่างกันอีกครับ เก็บใหม่นิดหน่อยก็น่าจะใช้ได้ดีอยู่ ก็แค่มีรั่วซึมนิดหน่อยครับ ตามสภาพอายุการใช้งาน ถือว่าระบบการทำงานนี่ยังโอเคอยู่ครับดูอ่ะ จวดๆอยู่ ปึ๊บเลย ความเร็วถือว่าโอเคครับขนาดนี้ ให้ดูการทำงานยาวๆครับ ดูกันยาวๆไปเลย โอเค เป็นลูกกี5 ฟันครับ หลวมนิดนึงครับพี่น้อง นี่ เมื่อก่อนรถเล็กดีใส่เกือบเป็น10 ตักนะพี่น้อง พอมาเจอคันใหญ่หน่อยก็ ลดระยะเวลาลงมาครับ สมมุติจาก10ก็จะเหลือ7เหลือ6ประมาณนี้ครับ เอา1แล้วนะครับเดี๋ยวมาดูจะใส่กี่ตักนะครับ2ครับ เริ่มมองเห็นนิดหน่อยครับ3ครับ ใส่ประมาณ7แล้วพี่น้อง ดินทรายสวยๆเลยนะ <coughs> 4ครับ 5 6ครับ 6ใส่6ตักครับ เอาพอหรือยัง พอหรือยัง เอาแถมอีกเมื่อกี้นึงครับ ประมาณ6-7ตักประมาณนี้ครับ เต็มครับพี่น้อง เดี๋ยวเลย โอ้มาแล้วครับสุดหล่อ ประจำทีมงาน แสดงว่าพากันไปเทไกลอยู่นะครับนี่ กว่าจะมานานมากเลย เย้ น้องมะนาวครับ <coughs> เสียบอยเสียบอย ถอยไปหยังหัว ฮะ โอ้เขาทายอยู่เขาทายอยู่
ได้บ่
เขาทาปั่นเรือ <laughs> แก้วแก้วแก้ว
ไฟแห้งเนาะ
มันเร็วอยู่ดิ
มันเอาว่าท่านแหละ
<laughs>
ว่า มันเจ้าเนี่ยเกือบเอาจงอางเคยไปกินว่ะ
ไปเที่ยวไหนก็ไปโดนเนี่ย
โคตรไทยแดนกูเห็นหมด
แม่งซาแดนเขาเมียนตำหมุนวันนี้
สั่งมาเทียบหมด
<laughs>
ถ้าใครอยากมาเที่ยว
เอเย็นไปนั่นเอเย็นไป
โอ้หนาว
แม่นวะเดี๋ยวไปน้ำเดี๋ยวไปน้ำ <laughs>
แหม ตมกับคักเลย
เล่นไม่ฮอดพุ่นมันแม่นเสมอกระบะบ่
ไหน
พุ่นเล่นไม่ฮอดพุ่น
เพราะว่าแล้วขนาดนี้แล่นออกไปยังเสมอกับว่าแล้ว
<laughs> โอ้อากาศร้อนมากพี่น้องเดี๋ยวจะไปตากแอร์กับเสียบอยสักเที่ยวหนึ่ง
ก็บอกว่าไอ้แซกมาแล้วนะ
วันนี้ก็พามาอยู่กับทีมงานโชคลำไพหรือว่าโชคระดานะครับวันนี้พามาดู น้องใหม่ทำงานวันแรกครับ ต้องรอติดตามกันต่อไปครับ <coughs> ไปเบิ้งเทเลอร์น้ำกันบ่มาแรง โอเค เดี๋ยวรอติดตามครับว่าจะได้เทเลอร์รุ่นไหนนะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ